มาครับสมาชิกทุกท่านครับเจอกันหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ มีหลายท่านขอให้ทำคลิปอีกรอบนะครับ ก็ทำให้แต่เวลามันก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูทันก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ หุ้นที่ให้ไปท่านชอบหรือไม่ชอบ นะครับจากตัวคำนวณ สำหรับรอบเช้าครับปล่อยไป3รอบครับ นิเคอิรอบเช้านี่มาตัวกลับครับกับตัววินแอดให้ตัววินไปนะครับ ใน YouTube ก็มีหลายท่านถูกทักเข้ามานะครับแล้วก็หุ้นจีน นี้ออกตัวรูดครับรูด0นะครับ ส่วนหางเสงครับเต็มๆครับ2ตัวบนนะครับแล้วก็ตัววินบนล่าง สำหรับหางเสงเช้าในวันนี้ ก็ไปดูนิเคอิบ่ายครับตามกันต่อนะครับ สมาชิกในกลุ่มก็ได้เฮครับสนใจเข้ากลุ่มครับแอดไลน์นะครับ ID ไลน์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็ไปดูเอา นะครับแอดเอาตรงนี้ไปคำนวณครับ744ครับ เอาตัวเปิดจากกราฟครับตอนนี้หุ้นอยู่ลบครับ หุ้นนอนลบอยู่ลงแดงนะครับลบอยู่250ก็ถือว่าลบไม่เยอะ ลบกำลังดีครับ สำหรับส่วนตัวตัวคำนวณนะครับ คำนวณ3ตัวครับชุดแรกได้548ครับเป็นด้านบวกนะครับ ด้านลบได้322นะครับ2ตัวถอดได้ตามนี้ครับหน้าไว้หน้าหลังไว้หลัง บนล่างตรงตัวครับ ท่านจะแทงตัวกลับเป็นตัวการหรือยังไงก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ก็ลองดูครับ เด่นในบ่ายนี้ให้เป็น2ครับ ก็เป็นเลขด้านลบครับ สำหรับตัวรูดในบ่ายครับ ก็คงเป็น2นะครับหนีไม่พ้น2แล้วครับ ยึดแนวทางจากตัวเปิดครับ สำหรับช่วงบ่ายแอดก็จะเอาตัวเปิดจากกราฟครับ นะครับเพราะตรงคำนวณตรงนี้จะแม่นกว่านะครับ ถ้าไปเอาตัวเปิดเหมือนคนอื่นนี้ค่ามันจะละเอียดไปนะครับมันหาค่าไม่ได้ วิ่งลูดครับ2ครับ สำหรับบ่ายนี้จากตัวคำนวณนี้มีเบิ้ลนะครับ จะเบิ้ลอย่างที่คำนวณไว้ไหมจะมาตรงตัวไหมนะครับ หรือจะหลุดแต้ม ถ้าวันไหนหลุดแต้มก็หลุดทั้งวัน ถ้าวันไหนมาตรงๆเหมือนเมื่อวานก็มาทั้งวันนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าเปิดหัวมาดีครับรอบเช้า3รอบติด นะครับ วินครับตามนี้ครับวิน2กับวิน4ครับ วินบนวินล่างไปเลยครับตรงตัวนะครับ ท่านจะกลับเป็นตัวกันก็แล้วแต่ครับ ก็ลองดูครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันว่าท่านลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหากผลออกมาแล้วท่านคุ้มไม่คุ้ม ตารางหุ้นยังเป็นตารางหุ้นเดิมครับเช้าเย็นครับเช้าบ่ายนะครับโทษทีเช้าบ่าย ตารางหุ้นที่56ครับ จับด้านสีแดงนะครับด้านลบครับ ก็ในบ่ายนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปว่ากัน ในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในไลน์กลุ่มสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาครับ ทักเข้ามาได้สอบถามได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์จะขอบคุณอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณมากครับ